เรื่อง รักที่แตกสลาย การละครั้งหนึ่งมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งชื่อว่า คมและดาว ทั้งสองแต่งงานกันด้วยความรักที่เต็มเปี่ยม คมสัญญาว่าจะดูแลดาวไปตลอดชีวิต ส่วนดาวก็เชื่อมั่นในความรักนั้น เธอคิดว่าตัวเองคือผู้หญิงที่โชคดีที่สุดที่ได้พบคนรักที่อบอุ่นและดูใส่ใจ ในช่วงแรกแรกชีวิตคู่ของพวกเขาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ คมชอบซื้อดอกไม้เล็กๆมาให้ดาวดาวก็มักจะทำอาหารจานโปรดรอเขากลับบ้านยามค่ำ ทั้งคู่เคยพูดเสมอว่าเราจะไม่ปล่อยมือกันไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน ครั้งที่หนึ่งเงาของความสงสัย ดาวเริ่มรู้สึกได้ว่าคมกลับบ้านดึกบ่อยขึ้น บางครั้งก็มีรอยยิ้มแปลกๆเวลาอ่านโทรศัพท์วันหนึ่งเธอแอบเห็นข้อความหวานๆจากผู้หญิงคนหนึ่งคมรีบปิดโทรศัพท์แล้วทำหน้านิ่ง พูดว่า อย่าคิดมากเลยมันไม่มีอะไรหรอก ดาวยังเชื่อเพราะเธอรักและไม่อยากให้เรื่องเล็กๆมาทำลายครอบครัว ครั้งที่สองกลิ่นน้ำหอมที่ไม่คุ้นเคย ไม่นานนักดาวเริ่มได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงติดเสื้อคม คำตอบที่ได้คือ อ๋อ เพื่อนที่ทำงานนั่งรถมากับฉันน่ะ กลิ่นเลยติดมา เขาพูดด้วยสีหน้าสบายๆราวกับทุกอย่างปกติดาวพยายามกลืนความสงสัยลงไปอีกครั้ง ครั้งที่สามใบเสร็จที่ไม่โกหก ดาวเจอใบเสร็จร้านอาหารหรูสำหรับสองคน ในวันที่คมบอกว่าไปทำงานล่วงเวลา เธอถามตรงๆแต่คมก็หัวเราะเบาๆตอบว่า โอ๋ยก็ไปคุยงานกับลูกค้าสิจะไปคิดเป็นเรื่องอื่นทำไม ดาวได้แต่นิ่งทั้งที่หัวใจเริ่มสั่นไหว ครั้งที่สี่โทรศัพท์ยามค่ำคืน มีคืนหนึ่งโทรศัพท์คมสั่นขึ้นดาวเผลอเห็นชื่อผู้หญิงเดิมๆโผล่ขึ้นมาพอถามคมก็ปฏิเสธเสียงแข็ง อย่ามาไร้สาระหน่อยเลยดาว จะจับผิดไปถึงไหนฉันไม่ทำอะไรผิด ดาวเงียบแต่แผลในใจลึกขึ้นเรื่อยๆ ครั้งที่ห้าภาพถ่ายที่บาดหัวใจ ดาวได้รับข้อความจากเพื่อนสนิทส่งภาพคมกำลังนั่งทานข้าวกับผู้หญิงคนนั้นอย่างใกล้ชิด เธอเอาภาพนั้นไปถามคมกลับตอบเสียงเรียบ ภาพมันหลอกตามันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดหรอกดาว ครั้งนี้ดาวร้องไห้ทั้งคืนแต่ก็ยังพยายามให้อภัยเพราะเธอยังรัก ครั้งที่หกฟางเส้นสุดท้าย ในที่สุดวันหนึ่งดาวจับได้เต็มตาคมกำลังเดินควงผู้หญิงคนนั้นออกจากห้าง เธอไม่อาจหลบตาตัวเองได้อีกแล้ว ดาวถามด้วยเสียงสั่น นี่เธอยังจะปฏิเสธอยู่อีกเหรอคม คมมองเธอด้วยสายตาเรียบเฉยพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดาว เธอคิดไปเองอีกแล้วฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ครั้งนี้หัวใจของดาวพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง การตัดสินใจ ดาวรู้แล้วว่าเธอไม่อาจทนอยู่ในวงจรที่เจ็บปวดแบบนี้ต่อไป เธอไม่อยากเป็นผู้หญิงที่ต้องร้องไห้เพราะคนที่รักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในคืนนั้นเองดาวบอกกับคมว่า ความรักของเรามันพังไปแล้วคม ฉันไม่เหลือแรงจะเชื่อคำพูดเธออีกต่อไป เราคงต้องจบแค่นี้ คมอึ้งไปแต่ก็ไม่ได้รั้งไว้จริงจังดาวยิ้มทั้งน้ำตาเธอเลือกก้าวออกไปแม้จะเจ็บปวดแต่ก็เป็นก้าวที่ทำให้เธอได้อิสระจากคำโกหก หลังจากวันที่ดาวบอกเลิกคมน้ำตาของเธอไหลไม่หยุดแต่ลึกๆในใจกลับโล่งใจอย่างประหลาดมันเหมือนยกภูเขาลูกใหญ่ที่กดทับหัวใจออกไปเธอนั่งอยู่เงียบๆในห้องที่เคยมีรอยยิ้มของสองคน กลายเป็นห้องว่างที่เธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดที่สุด ที่ผ่านมาเราทนเรารักเขามากกว่ารักตัวเอง แต่ต่อไปนี้เราจะเลือกตัวเองก่อน วันต่อมาดาวย้ายกลับไปอยู่กับแม่ชั่วคราว แม่ของเธอคอยปลอบใจและพูดเสมอว่า ลูกแม่มีค่าอย่าให้ใครมาทำให้เราหมดคุณค่าในสายตาตัวเอง คำพูดนั้นเป็นเหมือนกำลังใจที่ค่อยๆสร้างพลังขึ้นมาใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดาวเริ่มโฟกัสกับงานที่เธอรักเธอเปิดร้านเล็กๆขายขนมโฮมเมดที่เคยเป็นงานอดิเรกในอดีต ทุกครั้งที่เธออบขนมกลิ่นหอมหวานก็ทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตยัง อบมอุ่นได้แม้ไม่มีคมอยู่ข้างกาย เธอได้พบผู้คนใหม่ๆลูกค้าหลายคนชมฝีมือบางครั้งมีเด็กๆแวะมาซื้อดาวก็หัวเราะสดใสไปกับพวกเขาเหมือนหัวใจเธอค่อยๆฟื้นตัวขึ้นทีละน้อย ในระหว่างที่ร้านเริ่มเป็นที่รู้จัก ดาวได้เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ พีทเขาเป็นลูกค้าประจำมักจะมาซื้อขนมไปฝากแม่เสมอพีทเป็นคนสุภาพไม่พูดมากแต่การกระทำแสดงถึงความจริงใจ เขาไม่เร่งรัดไม่พยายามเข้ามาแทนที่ใครเพียงแต่ยืนอยู่ข้างๆให้กำลังใจและคอยสนับสนุนในสิ่งที่ดาวทำ ดาวเองยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ในทันที แต่เธอก็ยิ้มได้ทุกครั้งที่เห็นพีทและนั่นก็ทำให้เธอรู้ว่าโลกภายนอกยังมีคนที่จริงใจอยู่ ดาวหันกลับมามองชีวิตที่ผ่านมาเธอไม่ได้เกลียดคมแต่เธอขอบคุณช่วงเวลานั้นเพราะมันสอนให้เธอรู้จักคุณค่าของตัวเอง และสอนว่าความรักแท้จริงต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อน หลายเดือนผ่านไปร้านขนมของดาวกลายเป็นร้านที่อบอุ่นในชุมชนผู้คนรู้จักเธอในชื่อ พี่ดาวใจดี ดาวยืนอยู่หน้าร้านมองแสงพระอาทิตย์ตกยามเย็นเธอหายใจลึกๆแล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ชีวิตเรายังสวยงามและเราก็ยังคู่ควรกับความสุขเสมอ เธอไม่ได้รีบร้อนหาความรักครั้งใหม่ แต่เธอเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในทุกๆวันและหัวใจเธอก็ค่อยๆเติบโตเป็นอิสระมากขึ้น ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความรักที่แท้จริงไม่ใช่แค่คำสัญญา แต่คือการกระทำที่ซื่อสัตย์ต่อกัน หากความไว้ใจถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางครั้งการปล่อยมือก็เป็นหนทางเดียวที่จะรักษาหัวใจตัวเองไว้ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าเล่าเรื่องอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องเล่า เล่าเรื่องตอนใหม่ แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สวัสดีค่ะ